สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์นะคะ และนี่เป็นการอ่านนะคะคำพยากรณ์ค่ะ การงานการเงิน สุขภาพ และสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกพวกคุณนะคะ วันนี้กิฟต์ทำเป็นคลิปรวมกันไปเลยนะคะ ของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินประกอบไปด้วยมังกรพฤษภและก็กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ การงานของชาวราศีมังกรกันก่อนเลยเนาะว่าในช่วงนะคะ 15 วันหลังของเดือนกันยายนนะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอพลังงานไพ่ดูการงานหน่อยเนาะ การงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ประจำวันที่ 16-30 กันยายนนี้ค่ะ 10 ถ้วยนะคะ ตามมาด้วย 7 เหรียญค่ะ 8 ไม้เท้าเนาะ The Empress ค่ะ โอเค ไพ่บอกกับกิฟว่า ชาวราศีมังกรนะคะ ในครึ่งเดือนหลังกันยายนนี้เนาะ พวกคุณทำงานหนักแบบหนักมากจริงๆค่ะ แล้วก็ความสบายใจเนาะยังพอมีนะคะ อยู่ในหน้าที่การงานของพวกคุณนะคะ กิฟว่างานคุณเยอะจริงๆนะ ขึ้น 8 ไม้เท้าเลยนะคะ คืองานเก่าก็กำลังจะทยอยทำเนาะ งานใหม่ก็เข้ามาแทรกก็เยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ ยังเป็นอีกครึ่งเดือนนึงเนาะ ที่คุณยังต้องหัวหมุนหัวปั่นเลยเนาะ คุณสามารถบริหารจัดการชีวิตของพวกคุณนะคะ ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ การงานจะผ่านไปอย่างราบรื่นนะคะ แล้วก็บรรยากาศในที่ทำงานก็จะราบรื่นด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนอารมณ์ขัน คุณเป็นคนอารมณ์ดี และคุณเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงตั้งใจทำงานนะคะ เลยเป็นที่มาของคำว่าผ่านไปได้อย่างสบายใจเลยนะคะ และสำหรับคนที่นะคะกำลังหางานอยู่นะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับคนที่กำลังหางานอยู่นะคะ หรืออยากที่จะเปลี่ยนงานเนาะในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ The Devil ค่ะ 8 เหรียญนะ The Hangman ค่ะ ตามมาด้วยนะคะ The Star นั่นเองเนาะ กิฟมองอย่างนี้เนาะ ถ้าสมมุติว่า ใครที่อยากจะเปลี่ยนงานเนาะ กิฟว่า หาไว้ดีกว่า หาทำเสริมดีกว่า อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานนะคะ ยังไม่ได้มีดวงที่จะได้เปลี่ยนงานเลยเนาะ เรายังต้องรันงานไปแบบรูทีนแบบเดิมๆของเราอยู่นะคะ สำหรับคนที่ยังรองานอยู่เนาะ ธุรกิจสีเทานะคะ เด่นมากๆเลยนะ สีเทาในที่นี้อาจจะเป็นธุรกิจกลางคืน หรือว่าธุรกิจที่ทุกคนก็เข้าใจความหมายของมันอยู่แล้วเนาะ อาจจะเทานิดๆนะคะ ก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ในครึ่งเดือนหลังเนาะ ก็คิดว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงาน แต่มีงานเสริม มีงานที่จะเข้ามาได้ แต่ว่าต้องเป็นธุรกิจสีเทาเท่านั้นนะคะ ทำแล้วถึงจะรุ่งเนาะ ใครที่อยากขายของออนไลน์ อยากลงทุนนะคะ กิฟคิดว่าถ้าลงทุนเกี่ยวกับ ความสวยความงามนะคะ หรือ ต่างหู กิฟต์ช็อปอะไรก็ตามแต่นะคะ ที่เป็นเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย น่าจะส่งผลดีนะคะ น่าจะเป็นอะไรที่พอจะขายได้เลยทีเดียวแล้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรค่ะ เรื่องเงินนะคะ ของพวกคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้ ดูดีๆนิดนึงนะคะ ขึ้น The High Priestess เลยนะคะ ตรวจสอบตัวเลข ตรวจสอบบัญชีดีๆเนาะ มีโอกาสที่จะผิดพลาดแล้วก็คลาดเคลื่อนนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังความหลง ความลืมของคุณด้วยนะคะ อาจจะทำเงินหายเนาะ ดูดีๆนิดนึงนะคะ เกี่ยวข้องกับผู้หญิงเกือบหมดเลยนะเนี่ย อาจจะเสียมีดวงเสียเงินนะคะ มีดวงเสียเงินให้กับผู้หญิงหรือเปล่า <laughs> ชาวราศีมังกรจ๋า โอเค การเงินผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ กิ๊บคิดว่าอีกครึ่งเดือนหลังของพวกคุณนะ ชาวมังกรก็ยังสามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้เงินได้อย่างสบายๆนะคะ ไม่ซีเรียสมาก แต่ให้ระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญานะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะ อาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะคะ แต่คุณก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ แก้ไขสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีเลยแหละ ถือว่าผ่านไปได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในลูปของสุขภาพเนาะ สุขภาพค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะ ขอพลังงานไพ่นะคะ บอกเรื่องสุขภาพหน่อยจ้า โอเค ความเครียดชัดเจนนะคะ Justice นะ ความเครียดนะคะ ก้าวไม้เท้าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องกระดูกนะจ๊ะ และขึ้น The Temperance ระบบช่องท้องนะคะ ช่องท้องอาจจะหมายถึงกระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะปัสสาวะอะไรก็ตามแต่นะคะ ที่อยู่ในร่างกายเราที่สะสมเก็บเป็นน้ำเนาะ ให้ระมัดระวังนะคะ การดื่มกินนะคะ ในช่วงนี้ให้ดีๆ กระดูกกระเดี่ยวนะคะ เดินดีๆนะคะ ขาพลิกนิดเดียวนะคะ อาจจะทำให้คุณต้องรักษาตัวไปอีกนานเลยได้เช่นเดียวกันนะคะ Justice กับ Queen ถือดาบนะคะ ความเครียดค่ะ ให้ระมัดระวังความเครียด ความคิดมาก ความคิดเยอะนะคะ ก็อาจจะทำให้พวกคุณนะคะ ในช่วงนี้อาจจะนะ เครียดลงกระเพาะได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่อยากจะเตือนอะไรคะ ไพ่อยากจะเตือนอะไรชาวมังกรจ๊ะ ขอดูหน่อยนะ ไพ่อยากบอกมังกรว่าโอเคเปิดใจบ้างก็ได้นะคะ ในบางสถานการณ์ในบางเรื่องเนาะอย่าว่าแต่เป็นการงานการเงินเลยความรักก็เช่นเดียวกันนะคะไพ่อยากจะให้กำลังใจคุณค่ะชาวมังกร รูปกุญแจล็อกเนี่ยมันบ่งบอกหมายถึงสถานการณ์ที่คุณยังปิดใจยังไม่ได้กล้าเปิดเผยตัวเองหรือว่าเปิด ความรู้สึกเปิดความสามารถนะคะยังคงเก็บกั๊กเก็บซ่อนอะไรบางอย่างหรือช่วงเนี้ยคุณอาจจะเป็นคนขี้หงุดหงิดแล้วก็หันหลังเนาะหันหลังให้กับ สิ่งต่างๆรอบข้างก็ได้นะคะเลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะเก็บตัวเนาะหมกมุ่นอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ไพ่อยากจะบอกว่า คือมันไม่ผิดนะที่คุณน่ะจะปิดกั้นปิดตัวเองแต่ว่าลองดูสถานการณ์โดยรอบด้วยนะคะว่าสมมุติทำงานอยู่อะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณน่ะปิดกั้นกับคนรอบข้างอย่างเงี้ยมันเลยทำให้การงานน่ะมันอาจจะมีการติดขัดภาวะอะไรก็ได้แต่ว่าการงานค่อนข้างดีนะคะมังกรไม่ต้องคิดมากเนาะไพ่อยากจะให้กำลังใจคุณมากกว่าก็ยังไงก็สู้ๆแล้วกันนะคะ โอเคค่ะเรามาต่อกันนะคะราศีพฤษภค่ะ ราศีพฤษภจ๋าเดี๋ยวเรามาดูการงานของพวกคุณกันหน่อยนะคะว่า การงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะประจำ วันที่ 16-30 กันยายนนะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ The Emperor นะคะ Judgment ค่ะ ตามมาด้วยเด็กถือเหรียญและตามมาด้วย1ไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ธาตุดินสังเกตเลยนะคะว่าคุณมีแรงคุณมี passion ในการทำงานมากๆนะคะพฤษภก็เช่นเดียวกันเนาะงานเก่าๆนะคะถูกคลี่คลายถูกสะสางไปในทิศทางที่ดีนะคะถ้าทำงานในหน่วยงานราชการนะคะโดดเด่นมากๆเลยนะเป็นที่นับถือเป็นที่ยกย่องแล้วก็ มีบริวารค่อนข้างที่จะเชื่อฟังคุณนะคะคำสั่งของคุณนะคะชัดเจนจริงๆงานที่คุณได้รับมอบหมายมาจากหลายๆเดือนที่แล้วนะคะเดือนนี้เป็นอีกหนึ่งเดือนเนาะที่คุณจะได้รับงานมอบหมายเพราะความสามารถของพวกคุณนะคะงานก็จะเยอะขึ้นและงานเก่าๆก็สามารถเคลียร์สามารถ กระจายเนาะได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะแล้วเราไปดูกันต่อนะคะในลูปของคนที่กำลังหางานทำอยู่นะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ โอเค The Star ค่ะตามมาด้วย Justice ค่ะ Queen ถือไม้เท้านะคะแล้วตามมาด้วย King ถือถ้วยเนาะสำหรับคนที่กำลังหางานทำอยู่นะคะกิฟแนะนำนะแนะนำไปในเชิงของราชการนะคะที่ทำงานอยู่เกี่ยวกับเขาเรียกว่านะกงสุลเอยนะคะอัยการหรือพวกศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดดเด่นมากๆเนาะการขายออนไลน์การขายเกี่ยวกับพวกจิวเวลรี่นะคะเครื่องประดับอะไรต่างๆคือค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลยนะคะคุณเป็นคนมีไฟนะคะชาวธาตุดินเนาะราศีพฤษภจ๋าคุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นมากๆนะคะกิฟว่าให้คุณรีบหางานภายในครึ่งเดือนนี้นะคะกิฟว่ามีแนวโน้มที่คุณน่าจะได้เรียกสัมภาษณ์แต่ถามว่าจะได้เลยไหมกิฟยังไม่แน่ใจว่าจะได้เนาะเพราะไพ่บอกว่า ยังอยู่ในช่วงของการเลือกเนาะการคัดเลือกอยู่นะคะก็เป็นกำลังใจให้ละกันยังไม่ได้หรือว่ายังไม่ได้มีข่าวดีในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภที่กำลังหางานอยู่นะเดี๋ยวเราไปต่อกันเรื่องของการเงินนะคะชาวพฤษภจ๋า พฤษภจ๋ามาดูการเงินของพวกคุณกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คิงถือเหรียญเด็กถือเหรียญตามมาด้วย1ถ้วยคุณมี plan ที่จะซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้ออะไรหรือเปล่านะคะก็ถ้าสมมุติว่าคุณมี plan ที่จะซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อที่ดินหรืออะไรก็ตามแต่กิฟคิดว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณได้ make money แล้วก็ สคริปต์ของคุณนะคะผ่านเนาะ กิฟคิดว่านะคะดูจากไพ่แล้วการเงินของคุณน่ะมีการใช้จ่ายไปนะคะเกี่ยวกับสิ่งของใหญ่ๆที่อยากได้มานานแล้วนะคะพอได้แล้วเนี่ยคุณเป็นคนเก็บเงินเก่งนะคะชาวราศีพฤษภเนาะแต่พอคุณจ่ายทีคุณก็จ่ายเยอะพอสมควรช่วงนี้แลดูคิดมากเกี่ยวกับเรื่องเงินเนาะเหมือนช่วงนี้เงินถูกกระจายถูกออกไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเพราะว่ามันเหมือนตามใจตัวเองอะตามใจกิเลสแต่ว่าไม่มีการฝืดเคืองฝืดขัดอะไรนะคะในช่วงสิ้นเดือนนี้เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะในเรื่องของสุขภาพกันค่ะสุขภาพจ๋าอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคะ โอ้โฮกระดูกชัดเจนมากๆเลยนะคะขึ้นไม้เท้าเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็ระวังของร้อนของมีคมของที่เกี่ยวกับเรื่องไฟอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะกิฟคิดว่านะให้ระมัดระวังเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องความเครียดนะคะการอาการนอนไม่หลับ Insomnia ต่างๆนานาเนาะความคิดมากคิดมายคือแบบพฤษภอาจจะทำงานเยอะคิดมากเครียดมากเกี่ยวกับเรื่องการสร้างอนาคตหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรแบบเนี้ยนะคะมีเกณฑ์นะคะที่จะนอนไม่หลับนะคะก็พยายามหาอะไรกินก่อนนอนเนาะเพื่อจะได้หลับได้อย่างสบายใจนะคะแล้วก็กระดูกนะการเดินทางนะคะฟกช้ำนะจ๊ะเดินดูดีๆนะบางทีเดินเหินเดินอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยระวังนะคะเดินชนนู่นชนนี่นะคะเป็นแผลได้นะคะการเดินตกบันไดการเดินข้อเท้าซ้นข้อเท้าพลิกนะคะแล้วก็ดูดีๆนะคะก็อย่าประมาทนะการใช้ชีวิตนะคะระมัดระวังดีๆนะจ๊ะก็สิ่งที่จะต้องเตือนเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมีเท่านี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรพฤษภจ๋า ไพ่อยากจะบอกอะไรราศีพฤษภอยากจะเตือนอะไรพวกเขาบ้างคะขอ1ใบนะคะ โอเค ลั้นลาดีนะคะพฤษภช่วงนี้แลดูมีใจดีเนาะแลดูเหมือนเขาแบบอะไรนะไม่ว่าสถานการณ์รอบข้างจะตึงเครียดมากแค่ไหนนะคะคุณก็ยังมีรอยยิ้มพิมพ์ใจคุณยังมีความรู้สึกที่แบบโอเคยัง refresh ตัวเองได้ยังลากตัวเองมาทำงานได้ยังลากตัวเองไปซื้อของใช้จ่ายอะไรได้ช่วงนี้ไม่ค่อยเหี่ยวเฉานะคะแลดูมีความสดใสเนาะแล้วก็มี plan ไพ่อยากบอกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องลูกนะไพ่เด็กเด่นมากๆเลยนะคะมีโอกาสที่จะมีลูกได้ด้วยนะจ๊ะและชาวราศีพฤษภโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะราศีกันย์จ๋า เรามาดูการงานของพวกคุณกันค่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ราศีกันนะคะ คิงถือไม้เท้าค่ะ ช่วงนี้คุณทำงานเก่งนะคะ แต่ในใจคุณก็ถดถอย เพราะคุณเหนื่อยมากๆเลยเนาะ ขึ้นควีนถ้วยนะคะ แล้วตามมาด้วยคิงถือเหรียญค่ะ โอ้โห 5ไม้เท้าตีกันวุ่นวายเลยนะคะ ในบรรดาชาวธาตุดินนะคะ กันจะแลดูรักจะรับศึกหนักนะคะ มากกว่าราศีอื่นเลยนะคะ ขึ้น5ไม้เท้านะจ๊ะ 5ไม้เท้านะ บ่งบอกหมายถึงนะคะ การต่อสู้กันด้วยความคิด ผลงานนะคะ ในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีบททดสอบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการ take action การทำงานนะคะ ต่างๆ นานาเนาะ คุณสามารถทำได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยพอใจกับผลงานที่คุณได้แสดงนะคะ ได้ทำออกไป ยังไงก็พยายามนะคะ เข้มแข็งแล้วก็ตั้งใจทำให้มากกว่าเดิมนะคะ กิ๊บคิดว่าน่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเนาะ ไม่ว่าคุณจะเสนออะไรไปนะคะ ในช่วง 15 วันนี้ กิ๊บมีความรู้สึกว่าเหมือนหัวหน้า หรือว่าบริวารคนรอบข้างของคุณเนี่ย ไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะ ในสิ่งหรือว่าในข้อเสนอนะคะ ต่างๆที่คุณได้หยิบยื่นนะคะ ให้กับองค์กรนะคะ ให้กับบริษัทของคุณนั่นเองเนาะ เหมือนชาวราศีกันนะคะ ค่อนข้างที่จะอึดอัดใจนะคะ ผลงานดีแล้วค่ะ แต่กิ๊บคิดว่ายังดีไม่สุดนะคะ ยังไงก็ ฟังคำเตือนตรงนี้นะคะ ตั้งใจทำงานให้อีกอัพอีกเลเวลหนึ่งเนาะ ให้เพื่อผลงานนะคะ จะได้ดีขึ้น แล้วสำหรับคนที่กำลังหางานอยู่นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ โห 3 ดาบ 5 ดาบนะคะ กิ๊บคิดว่า 8 ไม้เท้าทางโซเชียลมีเดียนะคะ 2 ดาบ งานนี้อาจจะไกลนิดนึงก็ได้นะคะ คุณเลยตัดสินใจว่ายังไม่ได้อยากที่จะรับงานหรือเปลี่ยนงานณตอนนี้ ใครที่อยากเปลี่ยนงานนะคะ ไม่มีแนวโน้มที่ได้เปลี่ยนงานเลยนะคะ ถ้าสมมติคุณฝืนเปลี่ยนงานไปในช่วงสิ้นเดือนนี้นะคะ กิ๊บคิดว่าคุณอาจจะเจอกับงานที่หนักกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ พูดอะไรแบบได้ไม่ค่อยเต็มปากเหมือนไปโดนเขากดอะไรแบบเนี้ย ไม่ค่อย work นะคะ ในช่วงนี้ ถ้าคนกำลังหางานอยู่ลองหาจากโซเชียลก่อนนะคะ แต่ที่คิดว่ายังไม่ได้เจองานที่ถูกใจเลยนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันเราไปดูการเงินของพวกคุณกันนะคะ การเงินของชาวราศีกันลัคนากันค่ะ The World นะคะ 4 ไม้เท้า อัศวินถ้วยแล้วตามมาด้วย 10 ไม้เท้า ยุ่งจนแทบไม่ได้ใช้เงินเลยหรือเปล่าคะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ช่วงนี้คุณมีการวางแผนการใช้เงินได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็คิดว่าให้ระมัดระวังเรื่องคนหยิบยืมนะ คนมองคุณอยู่เหมือนกันนะคะ ชาวราศีกัน ก็ทำงานเหนื่อยมามากแล้ว ก็อย่าให้ใครหยิบยืมง่ายๆนะจ๊ะที่รักนะ ก็คอยดูดีๆ กิ๊บคิดว่าไม่ต้องเตือนชาวราศีกันเนาะ เพราะชาวราศีกันเขาแลดูมีความรอบคอบนะคะ เป็นคนที่ใช้เงินได้อย่างพอประมาณเลยแหละ ชักหน้าถึงหลังแน่นอนนะคะ ก็ ไม่ใช่เดือนชนเดือนอะ คนคนนี้มีเงินเก็บนะคะ กันค่อนข้างเก็บเงินเก่งอยู่แล้วเนาะ ก็ยังไงก็อย่าเพิ่งให้ใครยืมนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเหนื่อยใจนะคะ ที่จะไม่ได้คืนพอสมควรเนาะ เราไปดูสุขภาพกันนะคะ ชาวราศีกันลัคนากันค่ะ ใน 15 วันหลังนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ โอเค สุขภาพนะคะ กินดื่มนะคะ เป็นเรื่องที่ต้องระวัง ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องกระดูกนะคะ แล้วก็ความเครียดต่างๆนานาเนาะ โอ้ ความเครียดกับกระดูก คือชาวธาตุดินชัดเจนมากๆนะคะ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องกระดูกนะคะ การเดินชนนู่นชนนี่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อาการนอนไม่หลับนะคะ ชัดเจนมากๆเนาะ ยังไงก็อย่าเครียดสะสม อย่าเอาเรื่องเครียดจากที่ทำงานกลับบ้านนะ เพราะคุณแลดูเหมือนจะเครียดไปต่อเนื่องเลยอะนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรพวกคุณคะ ชาวราศีกันและลัคนากัน ไพ่อยากบอกอะไรคุณคะ โอเค คุณคะ เสี่ยงดวงเอาเลยนะ 2 งวดนี้นะคะ โอ้ยบอกเลยว่าช่วงนี้ชาวราศีกันคุณมีดวงได้โชคได้เงินได้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ หรืออาจจะเป็นการขายที่ขายทางอะไรก็ตามแต่ที่ได้เงินแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ดีใจด้วยนะคะ ชาวราศีกันเนาะมีโอกาสสูงมากๆนะคะ ที่ดวงของคุณในช่วงนี้นะคะ จะได้เงินก้อนโต จะได้ลาภก้อนใหญ่ จะถูกหวยรวยเบอร์มีโชคนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเนาะ อันนี้เป็นคลิปรวมนะคะ ธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ การงานการเงินนะคะ ประจำวันที่ 16-30 กันยายนนี้เนาะ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆการติดตามอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ